ทุกคนเห็น
ก็ it's okay you know things happen แล้วก็ยินดีกับ Miss Universe คนใหม่ด้วยเขาก็เก่งเก่งจริงอืมแต่ว่าสำหรับแอนคือ RealSizeBeauty มันก็แบบยิ่งใหญ่กว่ามง
เออ ถูกต้องรักมาก แล้วมีมีคนบอกว่าอยากให้แอนแบบว่าทำแคมเปญทำแคมเปญนี้ต่อไปนะ
ตลอดค่ะแอนก็สู้ต่อเนาะ
ใช่ สู้ต่อมัน impact มาก
ก็ก็ธรรมดาแหละเสียใจเพราะว่า
อืม มันก็การแข่งขัน
เตรียมตัวเยอะ แล้วก็แบบไม่ได้เตรียมตัวเยอะเตรียมตัวหนัก แล้วมัน
อยู่เก่งสุดๆแล้วนี่คือแบบครั้งแรกของการประกวดนางงามแล้วก็ทุกอย่างแบบมันต้องมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เนาะสุดยอด
yeah yeah
สุดยอดแอนชิลี
<laughs>
สุดยอด
สู้ต่อจ้ะ
เนี่ยค่ะ อินดี้ก็ยืนรออยู่ตรง